สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่แล้วแต่พลังงานจะสื่อสารอะไรออกมา กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้เลยนะคะไพ่อยากพูดอะไร อยากสื่ออะไรถึงคุณ แล้วแต่หน้าไพ่แล้วแต่ครูบาอาจารย์ของพวกคุณเลยนะคะ ถ้าดูแล้วมันไม่ตรง มันมีเอ๊ะอยู่ในใจเลื่อนผ่านได้เลย คลิปนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ มาเรามาเช็คพลังงานกัน แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่อยากจะสื่อเลยนะคะ เราไม่ได้ตั้งหัวข้ออะไรใด ๆ เลย ดูซิว่าพลังงานไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ขอพลังงานครูบาอาจารย์ถ้าได้เปิดทางให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ในหัวคุณไหมคะ เรื่องนั้นมันวนอยู่ในหัวของคุณ เชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดน่าจะเป็นการวางแผนอะไรให้กับตัวเองไหม ความมั่นคงในครอบครัว ความมั่นคงในชีวิตของคุณ คุณน่าจะเป็นคนหลักในครอบครัว หรือคุณเองอยากมีรถ อยากมีบ้าน อยากมีที่ดินอะไรไหมคะ บอกได้เลยว่าความคิดที่อยู่ในหัวคุณมันเป็นเรื่องดี มันคือความมั่นคง ความจริงจัง แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ คุณค่อนข้างที่จะคิดและให้ใจกับคนคนนี้มากๆ คุณอยากใช้ชีวิตกับเขา อยากแต่งงานกับเขา อยากใช้ชีวิตครอบครัวกับเขา แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คุณคิด มันมีอะไรที่มันดูไม่ได้ดั่งใจ ดูน่าเบื่อ ดูน่ารำคาญ คุณค่อนข้างที่จะมีแสงไหมคะ แสงมันสะท้อนนะเนาะ ยังไงก็ทนดูหน่อยนะคะ แสงมันสะท้อนมันดูไม่โอเคเลย แต่ยังไงก็ตามผู้อ่านมองว่าคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ คุณคาดหวังกับคนคนหนึ่งมากๆ แต่มันไม่ได้ดั่งใจ เบื่อหน่ายค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณให้ใจกับคนคนนี้มากๆ แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือมันเป็นอะไรที่ดูน่าเบื่อ จะรักแค่ไหนคุณก็ต้องเลือกที่จะปล่อยละ มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง คนคนนี้และคุณเชื่อว่ารักกันค่ะ แต่ก็คุณเลือกที่จะปล่อย แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำอะไร แต่ก็ไม่ได้ปล่อย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็ยังรักคุณ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะปล่อยคุณไป แต่คำว่าไม่ปล่อย แล้วไม่ทำอะไร มันก็ไม่ต่างกัน ในเมื่อรักแล้วแต่เลือกที่จะไม่ทำอะไรให้กับคุณ คุณไม่เอาค่ะ พลังงานบอกได้เลยว่าคุณและเขารักกัน แต่ว่ารักยังไงก็คงไม่ใช่ละ อะไรอย่างเงี้ย บางพลังงานนะคะ คุณก็คาดหวังมากๆกับคนคนนี้ แต่มันก็ไม่ได้ดั่งหวัง คนคนนี้อาจจะไม่ได้มีเวลา ไม่ได้ให้คุณค่าในตัวคุณ คุณรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มี ไม่รู้ว่าจะมีไปเพื่ออะไร คุณต้องการความรักที่มันเป็นความรักจริงๆจังๆให้ใจกัน ความสัมพันธ์นี้สามารถแต่งงานกันได้อยู่ด้วยกันได้มีคอมมิตเมนต์ แต่สถานการณ์มีเหมือนไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะมีไปเพื่ออะไรรักแค่ไหนคุณก็ต้องปล่อย คุณมีความรู้สึกว่า ตัวของคุณชอบความมั่นคง แต่คนคนนี้ไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้ บางคนนี่ช่วยเหลืออีกต่างหากนอกจากจะไม่ตอบโจทย์ไม่ support ไม่ดูแลไม่อะไรคุณแล้วยังเดือดร้อนให้คุณต้องช่วยเหลือเรื่องเงินด้วยบางคนนะคะ ตัวของคุณเชื่อว่า พื้นฐานจิตใจของคุณเป็นคนที่ชอบความมั่นคงชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันจับต้องได้เป็นจริงเป็นจังไม่ชอบอะไรที่มันเล่นๆ คุณดูแล้วว่า มีก็เหมือนไม่มีตัวของคุณเองก็สามารถอยู่กับตัวเองได้แล้วอยู่ได้อย่างมั่นคงด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ฉลาดค่ะตอนนี้คุณกำลัง balance กำลังจัดการชีวิตของคุณเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีคนคนนั้น ในเมื่อเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะไม่ทำอะไรกับคุณ คุณก็รู้สึกว่า คุณพยายามจะจัดการอารมณ์สถานการณ์ balance ทุกอย่างตอนนี้คุณก็ไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองในเนี้ยหน้าที่การงานความมั่นคง คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดเข้ากับได้ทุกสถานการณ์ คุณจะไม่ฝืน ในเมื่ออะไรที่คุณรู้แล้วว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตคุณคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่จุดนั้นแล้วไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัว คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ หาสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆ จุดประกาย ความคิดของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยตัวคุณเองโดยไม่จำเป็นจะต้องมีคนคนนั้น คุณมั่นใจว่าคุณทำได้คนอย่างคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากๆ บอกได้เลยว่าคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ความรักไม่ได้ตอบโจทย์เอาซะเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคนอย่างคุณนี่ฉลาดมากๆเรื่องการทำงานการจัดการชีวิตของคุณเอง โดยที่คุณตัดเรื่องความรักออกไปณตอนนี้เวลานี้ไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวค่ะพลังงานของคุณคุณจัดการได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เราเห็นถึงความเข้มแข็งการมีเหตุและผลยอมรับความเป็นจริงของคุณมีอีโก้ค่ะ ฉลาด คุณเป็นคนที่ความคิดการต่อรองการพูดเจรจาหรืออะไรของคุณวาทศิลป์คุณเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียวอยู่แล้ว เชื่อว่าเรื่องการงานชีวิตของคุณมันเป็นอะไรที่มันอยู่ในมือคุณอะคุณสามารถจัดการได้ ในเรื่องความรักถ้าคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ณตอนนั้นเวลานี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ คุณไม่คิดจะจัดการค่ะคุณปล่อยเลย รักแค่ไหนก็ต้องปล่อย ตัวคุณรู้สึกว่า คุณรักตัวเองนะ คุณรักตัวเอง แล้วคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนกับเป้าหมายและมีอีโก้ค่อนข้างที่จะมีความทะนงตัวเชื่อมั่นในตัวเองคนหนึ่งเหมือนกัน คือรักแล้วก็รักเลยอะคุณถ้าบอกว่าไม่เอาก็คือไม่เอาคำไหนคำนั้นเหมือนกัน บางพลังงานผู้อ่านสัมผัสได้ตั้งแต่ อันแรกเลยนะคะไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้นะ ตอนที่เราเปิดกันตอนแรก บางคนเนี่ย เขาแต่งงานแล้วนะมีครอบครัวแล้วเนี่ย ไพ่สองใบนี้มันบ่งบอกได้ว่า3ใบ4ใบเนี่ย มันบ่งบอกได้ว่าคนคนนี้มีคอมมิตเมนต์อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วมีคนของเขาอยู่แล้ว คุณอาจจะไปเป็นมือที่3เขา ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่สามารถหาทางออกให้กับคุณได้ ความรักครั้งนี้มันไม่สามารถให้ความยุติธรรมกับคุณได้เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ความรักครั้งนี้บางพลังงานมันมีมากกว่า2คนแน่นอนค่ะความรักถ้ามีมากกว่า2คนมันไม่ลงตัวอยู่แล้ว มันย่อมเกิดความเจ็บปวด ถามว่าคุณเจ็บไหมเจ็บนะแต่ผู้อ่านกลับมองว่าคุณมันไม่น่าห่วง เราเห็นได้เลยว่าสถานการณ์ณตอนนี้เวลานี้ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกแย่มากแค่ไหนการจบมันจะดีกว่าการที่คุณฝืนอยู่ ถ้าฝืน พอรักเขาคุณจะเจ็บ การที่คุณหาทางออกด้วยการรักตัวเองให้ความยุติธรรมกับตัวเอง โดยการไปข้างหน้าเลือกที่จะเจ็บเวลานี้ ทุกอย่างข้างหน้าของคุณมันก็ยังจะดีกว่า คุณไม่ปล่อยให้อะไรที่มันเป็นเนื้อร้ายคุณจะตัดทิ้ง อะไรที่ไม่ยุติธรรมกับคุณอะไรที่ไม่มีทางออกอะไร คุณรู้สึกว่าคุณตัดทิ้ง คุณยอมรับความจริง แล้วให้คุณค่ากับตัวเองให้ศักดิ์ศรีตัวเองแล้วไปต่อข้างหน้าถึงแม้มันจะเจ็บมันก็ยังดีกว่าที่เราจะไปดูถูกตัวเอง พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะฉลาด เก่ง เวลาคุณรักใครคุณให้ใจมากๆ เวลาคุณให้ใจใครเยอะๆเวลาคุณเสียใจคุณก็จะเสียใจมาก เนี่ยค่ะ เชื่อว่าคุณมีใจให้กับคนนี้มากๆ มันก็เลยทำให้คุณเจ็บ แต่ยังไงก็ตามพลังงานของคุณอย่างที่บอกมันไม่น่าห่วง คุณเป็นคนที่มีเหตุและผล นะคะ ไม่รู้สึกว่าจะต้องมานั่งฟูมฟายเสียเวลากับเรื่องความรัก พลังงานของคุณพยายามมุกไปข้างหน้าเอาชนะใจตัวเองเห็นไหม เห็นไหมคะ คุณรักตัวเองค่ะ คุณพยายามมุกไปข้างหน้าเอาชนะใจตัวเอง อยู่กับตัวเองให้ได้ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรัก เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้เจอคนใหม่ๆ คนอย่างคุณเป็นคนที่ มีตัวเลือกมีทางเลือกอยู่แล้ว แต่ถามว่าเชื่อผู้อ่านมองว่าในตอนนี้เวลานี้คุณไม่เลือกใครหรอก ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณก็ตาม ตอนนี้คุณเลือกตัวเองค่ะ ขอมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกับสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณเลือกที่จะหันหลังให้กับความรัก ถึงแม้มันจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็รู้สึกว่าคุยได้อะไรได้ถามว่าเลือกไหม ไม่เลือก นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วคุณรักตัวเองมากๆ คุณหวงพื้นที่ความเป็นโสดของคุณน่ะ คุณไม่ต้องการให้ใครมายุ่งเขาไม่ต้องการยุ่งกับใครด้วย พลังงานของคุณนะคะ เป็นอะไรที่มันไม่น่าห่วงอะสำหรับพลังงานหน้าไพ่ของคุณ คุณรู้สึกว่าบางคนเนี่ย รู้สึกว่าที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของคุณ คุณรู้สึกว่าถ้าในเมื่อมันยากลำบากนะ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ค่ะ บางคนนี่ขนของย้ายของออกมาเลยนะ ถ้าอยู่ด้วยกัน บางคนก็รู้สึกว่ามันยากเกินกว่าที่จะไปต่อ ที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่อยู่ค่ะ คุณไปหาความสุขความสำเร็จให้กับตัวเอง ผู้อ่านเห็นได้เลยว่าชีวิตของคุณวางแผนให้กับตัวเองไปข้างหน้า หาความสุขบางคนเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ไล่ล่าความสำเร็จโดยเฉพาะเงินความมั่นคง เนี่ย ชีวิตของคุณตอนนี้โฟกัสวางแผนแพลนในเรื่องงานความมั่นคงความสำเร็จ ชีวิตคุณอ่ะการก้าวออกมาจุดนั้นบอกได้เลยว่ามันมีแต่ความสุขมันมีแต่แสงสว่าง ความเจริญรุ่งเรืองคือหันไปทางไหนมันก็ยังดีกว่าจุดนั้นที่มันดูเจ็บปวด ยากลำบากกับชีวิตของคุณ คุณเอาชีวิตเอาความรู้สึกของคุณทั้งหมดมูฟไปข้างหน้าแล้ววิ่งไล่ล่าตามความมั่นคงตามความฝันของคุณ มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า สำหรับพลังงานของคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ คือเห็นพลังงานของคุณแล้วมันดูมีพลัง มันดูไม่ได้โอด มันไม่ได้โอดครวญ โหยหา ไม่ได้จะเป็นจะตายในเรื่องความรักเลย สิ่งที่ผู้อ่านเห็นพลังงานของคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ดูซิว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไง แล้วคุณมีความสุขด้วยนะคะ ชีวิตคุณมีโอกาส มีตัวเลือก มีทางเลือกด้วย ตอนนี้คุณขออยู่ในที่ของคุณ เห็นไหมคะ คุณ ผ่านความยากมา ผ่านความเสียใจมา ผ่านความเจ็บมา ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ตัวของคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ผู้อ่านเห็นเลยว่า คุณเป็นคนไม่ได้จะยอมแพ้กับอุปสรรคอะไร พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนโสดด้วยซ้ำไป ถึงจะมีแฟนมีก็เหมือนไม่มี เพราะคุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองอย่าง 100% ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เพราะฉะนั้นความรักไม่ใช่ประเด็นหลักใหญ่ใจความของคุณ คุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถสูงมาก เพราะฉะนั้นพลังงานพวกนี้นะคะ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้จะหาคู่ยากมาก เพราะพวกคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นการที่จะมีคู่เป็นอะไรที่ยากมาก สเปคคุณมันสูง แต่ถ้าเจอคนที่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสูงหรอก ถ้ารักก็คือรักรัก แต่ถ้าก็คือจะไม่ ถ้าคุณจะไม่เอาก็คือยังไงก็ไม่โออะ สำหรับตัวพวกคุณแล้ว เราชอบอยู่กับตัวเองด้วย หลังๆพอคุณได้รู้ว่าสถานการณ์คนรอบข้างเป็นยังไง คนในครอบครัวเป็นยังไง คนรักเป็นยังไง คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากไปสุงสิงอะไรกับใคร ปัญหา ต่อให้มันจะเข้ามา คุณก็รู้สึกว่าไม่ได้สนใจ คนพยายามจะเข้าหาคุณ บอกได้เลยว่าเข้าถึงตัวคุณยากทุกวันเนี้ย เห็นไหมคะ คุณมีเกราะป้องกันตัวเอง ต่อให้ปัญหานานาประการจะเข้ามาถามว่าทำอะไรคุณได้ไหม ไม่ เพราะอะไร คุณไม่ได้เอาใจลงไปเล่นหรือไปยุ่งไปวุ่นวายอะไรกับใคร เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าถึงตัวคุณยากมาก คุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า โลกส่วนตัวสูง เงียบๆ คุณเป็นคนฉลาดมากๆนะ แต่คุณจะทำตัวเหมือนไม่รู้ แต่คุณรู้ทุกเรื่อง แต่คุณจะไม่ค่อยพูดค่ะ เป็นคนที่ไม่พูดแล้วก็ไม่แสดงออก รู้สึกว่าพูดไปมันก็ดูไร้ประโยชน์ คุณขอโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง มุ่งหน้าให้กับอนาคตของตัวเองดีกว่า ไม่เอาใจไป เล่น ไม่ไปแบกรับความรู้สึกอะไรกับใครอีกต่อไป ขออยู่ในที่ของคุณ อย่างสงบ อย่างมีความสุข แล้วก็หาเป้าหมายให้กับตัวเอง ไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร ความมั่นคงเท่านั้นมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ เงิน ความมั่นคง ความสุข ความสงบ นั่นคือจุดหมาย คือสิ่งเป้าหมายในชีวิตของคุณ ตอนนี้ความรักไม่ใช่ประเด็นเลยค่ะ ถ้ามีก็เหมือนไม่มี ไม่รู้จะมีไปเพื่อ คนอย่างคุณน่ะ คุณคนที่สามารถอยู่คนเดียว แล้วก็มีความสุขในโลกของเขาได้หมายถึงว่าคนพวกเนี้ย คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้เชื่อว่า ตัวคุณน่ะผ่านเรื่องแย่ๆมาจนคุณรู้สึกว่า บางครั้งคนที่เข้ามารู้จักกับคุณมาพร้อมกับปัญหา มาพร้อมกับภาระ ด้านความรู้สึกเอ่ยเรื่องเงินเอ่ยสารพัด ความไม่จริงใจเอ่ย บางครั้งคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจะแสดงออก แล้วคุณจะไม่ค่อย ไม่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยขอร้อง ขอความช่วยเหลืออะไรจากใคร คนอื่นที่มองเข้ามาเห็นแต่ความเก่ง ความเข้มแข็ง ความฉลาด การไม่เคยเห็นจุดที่คุณอ่อนแอ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาหาคุณมีแต่มาพึ่งพาบุญบารมีของคุณ แต่เขาไม่เห็นจุดในวันที่คุณแย่ เพราะคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบจะไปขอร้อง คือไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร นี่คือพลังงานของคุณ ยิ่งตอนนี้นะคะ เราเห็นได้เลยว่า พลังงานของคุณไม่ได้จะสนใจอะไรใครเลย สนใจชีวิต ความสงบสุขเรียบง่าย ความสบายใจ ความสุข ความมั่นคง ไล่ล่าให้กับความสำเร็จเงิน ให้กับตัวเอง แล้วอยู่ ของ พื้นที่ของคุณอยู่อย่างเงียบๆ พอใจในสิ่งที่คุณมี คุณเป็นคนที่เข้าใจโลกมากๆ สำหรับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ต้องยอมรับพลังงานของคุณ มันรู้สึกไม่ทุรนทุรายอะไรมาก แต่เชื่อว่าคุณผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ เหมือนคุณได้เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เป็นพลังงานที่ คุณต่อสู้ทุกอย่างที่ผ่านมา เรื่องอะไรก็ตามที่มันวุ่นวาย ที่มันขัดแย้ง ที่มันดูเป็นปัญหา ที่มันต้องพังไปกับชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณได้หลุดพ้นออกมาแล้วจากวิบากกรรมทั้งหลายแหล่ คนรอบข้างที่สร้างปัญหากับคุณ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่คุณรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่กับคุณมากๆ คือใจคุณโคตรพังเลยที่ผ่านมาเหมือนกับคุณรับ ยังเขาเรียกว่ามันไม่ทันได้ตั้งรับ ไม่ว่าจะอะไรต่ออะไรประเดประดังเข้ามาในชีวิตคุณจนคุณรู้สึกว่าคุณได้เข้าใจโลกมากๆการใช้ชีวิตของคุณ วันนี้ไพ่ใบนี้ออกมามันบ่งบอกถึงว่าตัวของคุณตอนนี้เหมือนคุณหลุดพ้นวิบากกรรมทั้งหลาย เรื่องปัญหาอะไรที่แย่ๆคนรอบข้างที่สร้างปัญหาเรื่องที่มันแบบ ในชีวิตของคุณเรื่องใหญ่ๆตอนนี้คุณหลุดพ้นนะคุณจะหลุดพ้นดวงตาที่3คุณได้เปิด คุณรู้แล้วว่าชีวิตของคุณจะไปยังไงคุณวางแผน ให้กับชีวิตของคุณเอง นั่นก็คือเรื่องความมั่นคงครอบครัวความอบอุ่นความรัก คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณ ทำอะไรเพื่อคนอื่นมาเยอะ คุณปวดหัวค่ะแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วคุณขอพรบางคนนั่งไหว้พระสวดมนต์อยู่ในห้องพระ ชีวิตของคุณตอนนี้มีความสุขสงบนิ่งไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปกังวลใจอะไรกับใคร ที่ผ่านมาคุณเครียดอะไรก็ตาม ที่ทำให้คุณไม่สบายใจเห็นไหมคะก่อนหน้านั้นคุณปวดหัวกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรสารพัดสารพันเข้ามาเต็มไปหมดประเดประดังเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ถามว่าทุกวันนี้คุณต้องสนใจไหมไม่ คุณหันหลังให้กับทุกเรื่องราวปลดปล่อยตัวเองออกมาปลดปล่อยพันธนาการตัวเองออกมา อะไรที่สบายใจคุณทำอยากไปไหนไป ไม่มานั่งสนใจใครอีกต่อไปใครจะเป็นจะตายใครจะดีจะร้าย แล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละบุคคลเลย คุณไม่รู้สึกว่าจะต้องไปแบกรับภาระอะไรให้กับใครอีกต่อไป ขอมีความสุขความสบายใจความสงบในโลกของคุณใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่ เลยค่ะ พลังงานหน้าไพ่ของคุณรู้สึกว่า ดูไม่สนโลกแล้วคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมา มันสุดติ่งแล้วชีวิตของคุณเห็นไหมคะนี่คือความสุขจบทุกสิ่งอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ผู้อ่านขอจบในพลังงานไพ่ใบนี้นะ มันเหมือนพลังงานของคุณเนี่ยขอมีความสุขในโลกของคุณเอง จบทุกสิ่งอย่างในชีวิตเพื่อเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้มีรอยยิ้มในโลกของเขาเขามีความสุข ในจุดที่เขาอยู่ในจุดที่เขาเป็น โดยไม่ต้องให้ใครมายุ่งวุ่นวาย เขาสร้างความสุขด้วยตัวเขาเอง บางพลังงานนะคะเหมือนคุณจะได้เดินทางไปเที่ยวเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศด้วยชีวิตของคุณตอนนี้มีเป้าหมายนะคะบางคนจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยไปทำงานที่ไกลๆด้วย บอกได้เลยว่าความทุกข์ ความยากทั้งหลายแหล่ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความไม่สบายใจกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรต่างๆ นานา คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้คุณจะหลุดพ้นแล้วนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทั้งหลายแหล่พวกนี้แล้ว คุณจะไม่ได้อยู่จุดที่มันทุกข์ทรมานอีกแล้ว บางครั้งมันอาจจะเป็นด้วยใจของคุณเองนี่แหละ บางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามที่จะให้คุณหลุดออกไปจากจุดนี้ ให้คุณได้เห็นให้คุณได้ตื่นรู้ แล้วคุณมีความสุขกับตัวเอง บางคนนี้อยู่ในห้องพระ สวดมนต์ภาวนาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ตอนนี้เวลานี้คุณจะทำอะไรก็มีความสุขมีความสำเร็จ คุณหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่างปลดปล่อยอะไรที่มันรู้สึกว่ายุ่งยากลำบากใจในชีวิตของคุณ คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ เพื่อไปแคร์ใคร แล้วแต่เลยใครจะเข้าใจยังไง ใครจะเป็นยังไงชีวิตของคุณคือ คุณไม่ได้สนใจใครอีกแล้ว คุณมองอนาคตของตัวเอง เป้าหมายของตัวเอง แล้วให้ใจกับคนที่ให้ใจของกับคุณเท่านั้น นี่คือพลังงานของคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานของคุณสวยงามเหลือเกินค่ะ มีแต่ความสุขความสำเร็จ คุณเป็นคนที่ใจดีค่ะ แล้วคุณมักจะโดนคนอื่นหักหลังอยู่เสมอ โดนคนอื่นนินทาว่าร้ายอยู่เสมอ แต่คุณน่ะชินชาแล้วค่ะ คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่สตรอง ผ่านอะไรมาเยอะ ไม่มีอะไรทำคุณได้ เพราะว่าคุณผ่านอะไรในจุดที่มันแย่ๆที่สุดมา ยากๆที่สุดมา เพราะฉะนั้นวันนี้พลังงานของคุณโคตรสตรอง อดทนอดกลั้นมาทุกสิ่งอย่างแล้ว ไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัว สติปัญญาของคุณก็เป็นเลิศ สุดยอดจริงๆค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้วันนี้จริงๆ นี่แหละคือลูกดวงของช่องของเรา ส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ย พลังงานช่องของเราผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่า เวลาที่ผู้อ่านเปิดไพ่ผู้อ่านจะนึกถึงพลังงานที่ตรงกันแล้วก็ดึงดูดเข้ามาเจอ ผู้อ่านเชื่อว่าคนที่ไม่ได้มีพลังงานแบบนี้เขาจะดูพลังงานคลิปนี้ไม่จบหรอกเชื่อได้เลย เพราะคนที่จะดูคลิปพลังงานแบบนี้จบต้องเป็นคนที่อึดถึกทนจริงๆแล้วก็เข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเจอบทเรียนอะไรที่ยากๆชีวิตนี้เขาผ่านอะไรที่ช็อกมา แต่ไม่มีอะไรทำคุณได้ คนอย่างพวกคุณน่ะ สุดๆค่ะ นี่คือพลังงานของพวกคุณวันนี้ ไม่ทราบว่าตรงกับพลังงานของท่านใดไหมคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ